หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเผชิญปัญหาด้านการเงิน ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่าย ทั้งค่าบ้าน ค่ารถ ภาระส่งลูกเรียน ค่าเทอมลูก ส่งเงินให้ที่บ้าน หมุนเงินไม่ทัน รายได้ไม่เพียงพอ เศรษฐกิจแย่ ตกงาน ชีวิตติดลบ ไร้ความสมดุล หลายคนมองหาช่องทางสร้างรายได้อื่น นอกจากงานประจำที่ไม่ตอบโจทย์ หรือทำควบคู่กับงานประจำเป็นรายได้เสริม เพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านการเงิน หลายคนอยากทำธุรกิจส่วนตัว อยากเป็นเจ้าของกิจการ อยากเป็นเจ้านายตัวเอง ไม่อยากเป็นลูกน้องใคร แต่การเป็นเจ้าของกิจการมาพร้อมกับความเสี่ยง ต้องลงทุนสูง ลงแรงหนัก สุขภาพทรุดโทรม ความรับผิดชอบเยอะ ทั้งบริหารงาน บริหารคน บริหารสต็อก ขายได้ก็ดีไป ขายไม่ได้ก็ขาดทุน สินค้าจม ล้นสต็อก รายได้ไม่เกิด ในขณะที่มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นทุกวัน แบกรับความเสี่ยงที่มองไม่เห็นในอนาคต เมื่อจะเป็นเจ้าของกิจการ ต้องลงทุนด้านการผลิต ต้องมีสต็อกสินค้า ต้องหาผู้ผลิตที่ได้มาตรฐาน แต่ก็แลกมาด้วยต้นทุนที่สูง แต่เมื่อมองหาผู้ผลิตที่มีมาตรฐานปานกลาง เพื่อควบคุมเรื่องต้นทุน ก็ต้องแลกมาด้วยคุณภาพที่ลดลง และต้องมีขั้นต่ำในการสั่งทำ ถ้าขายดีก็กำไร ขายไม่ดีสินค้าก็ล้นสต็อก ปัญหาการควบคุมคุณภาพสินค้าไม่ได้ บางครั้งสินค้าต่ำกว่ามาตรฐาน ขายไม่ได้ หรือบางครั้งคุณภาพสินค้าได้มาตรฐานกำลังขายดี สินค้ากำลังติดตลาด ผู้ผลิตก็ขึ้นราคา หรือปิดกิจการเลิกผลิตซะอย่างนั้น จะดีกว่าไหม ถ้ามีระบบที่ช่วยให้คุณสร้างรายได้ ด้วยระบบการตลาดรูปแบบใหม่ ให้คุณมีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการ โดยปราศจากความเสี่ยง ไม่ต้องแบกรับภาระในการผลิตสินค้าเอง ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดส่ง ไม่ต้องจ้างทีมบริหาร ไม่ต้องทำบัญชี ไม่ต้องมีหน้าร้าน และเป็นอิสระด้านการทำงาน
บริษัท PolyHERB เน็ตเวิร์กจำกัด บริษัทเครือข่ายชั้นนำของคนไทย เป็นบริษัทผู้นำเทรนด์สุขภาพจากธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง จึงค้นหาพัฒนาจุดร่วมระหว่างธรรมชาติและนวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพจากสมุนไพรที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกให้เข้าถึงทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ตอบโจทย์ทุกกระแสของคนรักสุขภาพ เน้นการป้องกัน ซ่อม เสริม สร้าง ด้วยรากฐานที่มั่นคง PolyHerb Network จึงนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการยกระดับคุณภาพการผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร คิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณภาพด้วย 3 นวัตกรรมหลักที่ได้การรับรองมาตรฐานระดับสากล รวมถึงการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุด ได้แก่ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในกลุ่มนวัตกรรม Herb Gel Nutrition กลุ่มนวัตกรรมมิลลิแคปแคปซูลซึ่งเป็นเครื่องบรรจุแคปซูลเจ้าเดียวในประเทศไทย และกลุ่มนวัตกรรมสารสกัดจากสมุนไพร ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ มีความปลอดภัย คุณภาพคุ้มค่า ในราคาที่คุณซื้อได้ บริษัท PolyHerb Network จำกัด ก่อตั้งโดยคุณทองเปลว สิริพรพิทักษ์ ประธานกรรมการบริหาร กลุ่มบริษัทมิลลิเมตจำกัด นักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จ และเชี่ยวชาญในด้านอุตสาหกรรมเวชภัณฑ์ยา และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากกว่า 40 ปี ด้วยวิสัยทัศน์ที่อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีงานทำ สร้างโอกาสในรายได้ที่มั่นคง จึงก่อตั้งบริษัท PolyHerb Network จำกัด ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.สุภัตรา แปงการิยา ที่สานต่อปณิธาน ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ในการส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับนักธุรกิจ PolyHerb ทุกท่าน ให้มีธุรกิจเป็นของตัวเอง และได้บริโภคผลิตภัณฑ์คุณภาพ ระดับสากล มาตรฐานการผลิตโรงงานเวชภัณฑ์ยา ด้วยเทคโนโลยีเครื่องจักรอันทันสมัย มูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาท พร้อมรางวัลคุณภาพที่ได้รับการรับรองมากมาย ดร.สุภัตรา แปงการิยา นักบริหารคนรุ่นใหม่ ด้วยประสบการณ์การบริหารงาน หนึ่งในผู้บริหารบริษัทมิลลิเมตจำกัด จนประสบความสำเร็จ บริหารงานภายใต้หลักธรรมาภิบาล ทำให้ PolyHerb Network ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง PolyHerb Network จดทะเบียนอย่างถูกต้องจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เป็นสมาชิก TDSA สมาคมการขายตรงไทย และจดทะเบียนสคบ.ธุรกิจขายตรง จดทะเบียนสคบ.ธุรกิจออนไลน์ พร้อมทั้งมีแผนธุรกิจที่ทำง่าย เน้นแบ่งปันและมั่นคง การเติบโตอย่างต่อเนื่องของบริษัท PolyHerb Network จำกัด ก้าวไปข้างหน้า สู่อนาคตด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร เป็นที่มาของการสร้างเมืองแห่งความสุขของคนยุคใหม่ ณ คุ้มแสนสุข อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย
คุ้มแสนสุข บนพื้นที่กว่า 2,500 ไร่ ที่อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย พื้นที่ที่เต็มไปด้วยชีวิต เต็มไปด้วยป่าไม้เบญจพรรณ เทือกเขาน้อยใหญ่กว่า 11 ม่อน และแหล่งน้ำถึง 11 บ่อ ที่นี่เรามุ่งมั่น สร้างสรรค์ และใส่ใจสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อคุณภาพชีวิตของชาวบ้าน และคนที่อยู่อาศัยในคุ้มแสนสุข ให้เขามีความสุข และส่งต่อความสุขนี้ไปทั่วประเทศไทย เราตั้งมั่นสร้างเมืองแห่งอนาคตให้สอดคล้องกับวิถีคนยุคใหม่ ให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับการพัฒนาและการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันด้วยนวัตกรรม และความคิดสร้างสรรค์ ผสมผสานกับสิ่งที่ธรรมชาติให้ น้ำ พื้นดิน ต้นไม้ และพืชพันธุ์ เราสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ ผ่าน9โครงการแห่งอนาคตของคุ้มแสนสุข เพื่อสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง สร้างหัวใจของธุรกิจ และเศรษฐกิจของประเทศไทย ที่ทุกคนในคุ้มแสนสุขได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา เติบโต และขับเคลื่อนประเทศไทย ให้ก้าวสู่อนาคต เราสร้างอาชีพกับชาวเกษตรกรในพื้นที่ โดยการสร้างโรงสีข้าว และเป็นที่ปลูกพืชสมุนไพรขนาดใหญ่ ซึ่งไร้สารเคมียาวนานมากกว่า 30 ปี ทำให้ผลิตผลที่ได้เป็นพืชออร์แกนิกสมุนไพร เรามีโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบันขนาดใหญ่และทันสมัยที่สุด ที่พร้อมจะผลิตและสกัดสมุนไพรที่ได้มาตรฐานระดับสากล รวมทั้งศูนย์การแพทย์แบบครบวงจร รีสอร์ทและโฮมสเตย์บนพื้นที่กว่า 250 ไร่ ที่พักอาศัยรับรองผู้สูงอายุ ให้ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และการดูแลอย่างใกล้ชิดกับผู้เชี่ยวชาญ โครงการบ้านจัดสรรบนพื้นที่กว่า 200 ไร่ สร้างชุมชนที่เชื่อมความสัมพันธ์ของคนในคุ้มแสนสุขให้ได้พบปะและแลกเปลี่ยนรอยยิ้มและความสุขถึงกัน เรามีโรงเรียนนานาชาติที่ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 140 ไร่ ที่จะบ่มเพาะสร้างนักพัฒนาและนักคิดรุ่นใหม่ ศูนย์ประชุมขนาดใหญ่ สามารถจุคนได้ 1,500 ถึง 1,800 คน พร้อมพื้นที่จัดแสดงสินค้า และจัดนิทรรศการที่ได้มาตรฐานระดับสากล เพื่อสนับสนุนการพัฒนาสินค้า และนวัตกรรมระดับสากล ออฟฟิศขนาดใหญ่บนพื้นที่กว่า 10,000 ตารางเมตร ซึ่งด้านหน้ามีอ่างเก็บน้ำแคปซูลขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของคุ้มแสนสุข ที่นี่จะมีคอมเพล็กซ์ที่จะตอบโจทย์ทุกความต้องการพร้อมทั้งสวนสนุกที่ได้มาตรฐาน และแลกเปลี่ยนทางการค้าขาย การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมผ่านถนน R3A ซึ่งเป็นถนนนานาชาติ พุ่งตรงจากประเทศจีน เชื่อมต่อประเทศลาว และประเทศไทย ตัดผ่านคุ้มแสนสุข ซึ่งประเทศไทยจะเป็นจุดศูนย์กลางเชื่อมไปยังประเทศพม่าและประเทศเวียดนาม คุ้มแสนสุขพร้อมแล้ว ที่ก้าวสู่นวัตกรรมใหม่ในศตวรรษที่ 21 เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดของเรา คือ คนไทยมีสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุ้มแสนสุข สุขแสนคุ้ม
ตัดสินใจร่วมธุรกิจกับเราบนความพร้อมที่สมบูรณ์แบบ ดำเนินธุรกิจมานานกว่า 10 ปี มั่นใจ มั่นคง จดทะเบียนต่อสคบอย่างถูกต้อง สินค้าได้รับอย.ทุกตัว มั่นใจได้ในคุณภาพ ทำธุรกิจอย่างสบายใจไร้กังวล มีโรงงานผลิตเป็นของตนเอง มาตรฐานการผลิตระดับสากล สินค้าที่ผลิตได้มาตรฐานเดียวกับการผลิตเวชภัณฑ์ยา มีหรือไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ มีทีมงานตามสายงานเป็นพี่เลี้ยง มีสื่อสนับสนุนในการทำงาน ไม่ต้องทำเอง กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้คุณใช้เป็นเครื่องมือในการขาย ขยายธุรกิจทั้งออนไลน์และออฟไลน์ มีระบบรองรับการทำงาน รองรับการเติบโต ช่องทางการติดต่อสื่อสารครบครัน เว็บไซต์ที่มีเสถียรภาพ ทั้งการทำธุรกิจและการสั่งซื้อสินค้า มีระบบการเรียนรู้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ มีแผนการจ่ายค่าตอบแทนที่ทำง่าย แบ่งปัน มั่นคง ปลดล็อกเพดานรายได้ ยิ่งทำมาก ยิ่งได้มาก ไม่ต้องต่ออายุสมาชิก แค่ซื้อสินค้าใช้ปีละครั้ง ไม่ต้องกังวลเรื่องการบริหารจัดการสต็อก ไม่ต้องจัดส่งเอง สะดวกและประหยัดเวลา รับประกันสินค้ากรณีเสียหายจากการจัดส่ง มีรางวัลการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา ทุกสถานที่ตามที่คุณต้องการ นี่คือโอกาสสำหรับคุณ เป็นเจ้าของธุรกิจรูปแบบใหม่ เลือกสรรรูปแบบชีวิตอย่างที่คุณต้องการ เปิดโอกาสเพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน บริษัท Poly HERB Network จำกัด ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน